ให้เบิ่งแม่เอาเบิ่งแม่ ซื้อซองที่เพิ่นนะ
เออซื้อสองที่เพิ่น
ซื้อมันเป็นหลาเลยพี่น้อง
นี่
อันนี้ซื้อซองนะพี่น้อง
เด้ซื้อสองเพิ่น
มีกำลังมีคนติดตาม
เด้
131นี่เนาะฝากไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพิ่นเด้อ
ฝากเด้อพี่น้องเอ้ย
ชวนไปยามกับหนู สวัสดี สวัสดีพี่น้องตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนอัน จัดกระแตเนาะมื้อนี้ดิสิมาเฮ็ดเมนูปิ้งปลาดุกทับอิดว่าสิแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย วันนี้นะมันสมวันนี้แม่หน่อไม้นะเต็มหม้อเลย แบบว่าหน่อไม้ดองก็จะเฮ็ดมันสมก็เลยบกแกงเนาะเลยสิเปลี่ยนมาเป็นปิ้งปลาดุกกับตำหมักแตงเนาะพี่น้อง ตอนแรกว่าสิแกงหน่อไม้กับปิ้งปลาดุกเนาะ ปลาดุกกะดีไปหามา เบิ่งหนาก่อนแม่ โอ้แม่นะพี่น้องซื้อปลาดุกพันธุ์เลยนะว่าเป็นปลาดุกหน้า ปลาดุกพันธุ์ โอ้ยไม่อิงเป็นพี่เนาะไม่อิงไหน
นี่อิงให้ เพิ่นเครียด
ตอนนี้กำลังปีกนี่เนาะพี่น้อง บ่แม่นปลาดุกหน้าถ้าปลาดุกหน้าสิแสบกว่าปลาดุกพันธุ์เนาะ ปีนี้มันเที่ยงกับอึดพี่น้องเอ้ย ปูปลาหน้าน้ำ ถามพี่น้องตัวเองมันสิสำบาย <laughs> อันนี้ซื้อข้าวเจ้ามา50 บาทได้พี่น้อง15,000 กีบ ตอนแรกว่าสิปิ้งปลาดุกกินกับแกงหน่อไม้เนาะ ป้าพี่น้องพี่มามันค่ะแค่ พุ่งปลาดุกพันเนาะ มันเจือบๆไปเดี๋ยวเอาน้ำมันอ๋อ ปลาดุกเฮากับไก่สิสุกแล้วเนาะ
ลองซีมลองซีมเบิ่งแหน่
ฮะ ซองซื้อซองไว้ได้ผากพี่น้อง FC ติดตามไหม
สองชื่อ แฮมตังว่าเจีย
ซื้อไว้ได้
ต้องเพียง ทะยานตัว บ่เฟื่องบ่ปานทองซะแนวเออแม่ ทะยานตัวบ่เฟื่องบ่ปานทองสายลา
ฝากจ้ะ
ก็ติดตามว่าลิงแดงแดงได้เป็นน้ำ
พี่น้องตอนนี้ก็ดีออกมาหัวหน้าเลยเนาะเอาเขามาส่งซึ่งน้องพอ เที่ยวจนทางแฟนนะพี่น้อง ไก่เลยเนาะ
ถ้าละแลหัวเลย
ถ้าละเที่ยวจนทางแฟน เดี๋ยวสิมาอัปเดตหัวน้องพี่มีพี่น้องอันคือสิอยากเบิ่งอยู่บางคนถามว่าน้องดีมหัวแล้วแล้วบ่เนาะเดี๋ยววันนี้ก็สิอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเนาะรับชมนำกันเนาะเด้ พี่น้องน้อยเนาะหัวกะ น่าสิประมาณ จักเปอร์เซ็นต์วะ ประมาณสิฮอด
ยังด่านยังสองด่าน
ใกล้สิฮอด90%เลยพี่น้องค่ะห้องเพราะว่าอันด้านนี้อีกการดีเนาะ
เดี๋ยวด่านนี่ก็แล้วแหละเท่
เด้อพี่น้องที่ว่าเฮ็ดมานะคือแบบว่า คุดคุ้มพังลักเน่งเพียงอีหยังเลยกะเทขั้นลุมเนาะเทขั้นลุมแล้วกอกันมา1 2 3ตอนแรกนะว่าสิกอ3ก่อนเนาะแต่ว่าแบบว่าเพื่อให้ทมดินเนี่ยหนาทางมันสิต่ำเนาะก็เลยไปดอนเพิ่มอีกก้อนหนึงก็เป็น4ก้อน4ก้อนแล้วก็เทขั้นทับอีกเนาะเพื่อว่ากันที่ว่าบล็อกห้าสิแตกเนาะนี่ขั้นทับด้านนี้แล้ว เสาหั่นนะเสาน่ะ 2 เมตร
แล้วแล้วตอนนี้
10พี่น้อง
แล้ว
ด้านนี้แล้ว ซึ่งว่าอันเสาทั้งหมดก็คือพี่น้องหูเนาะ50ต้น ตอนนี้ <laughs> พี่สิได้ประมาณอยู่
เด็ด
เท่าไหร่บ้างแม่แปด คือสิ85 90เลย90%ของ สมบัติอันนี้แหละก็มีแต่ใส่ตะข่ายพี่น้องเอ้ย อ๋อจักเปอร์เซ็นต์แล้วนะ
ไปถามอยู่พุ่น
จักเปอร์เซ็นต์แล้วนะ สิแล้วนะ อะไร80โอ้ยมือนั่น80แล้ว85ซะมัน ทำมา85พี่น้องอันนี้ก็แล้วมาได้เท่าไหร่
ให้แน่พี่น้องมันบ่อยน้ำบัดนี้โอ้ย
น่าจะเห็นแดด
หาก็เห็นแดดมื้อนี้ก็บ่มีลม เออสบายแหละแต่ละคนก็อยู่ก็บ่ยากปานใด
เดด้านนี้นะแล้วแล้วเนาะ
ดีได้มันฮ้อนแฮงเฮ็ดบ่ได้อีกแล้วนี่มอสิแล้วแล้วมันแดดก็เด้ พวกก็
อันตอนนี้พญาดอนกำลังเขาไม่แบบอยู่ เขาแบบแล้วก็มีแต่เทแล้วก็มีแต่ใส่ตะข่ายบ่พอ เขาไม่แบบแล้วเทแล้วก็ใส่ตะข่ายพี่น้องก็คือแบบนี้นะ ก็มีแต่ล่อถาใส่ตะข่ายเนาะอันนี้เนาะ ก็ล่อถาตะข่ายเนี่ยเดียวอันนี้ ทำว่าสีอันนี้แล้วเนาะ
ถมดินแล้วพี่น้องหาหมากไม้มาปลูกแล้วนี่ <laughs> เพื่อสิถมดินนี่พี่น้องมันน่ะ
ทุ่มดิน พอจะว่าทุ่มจักก่อน
เรามาเกาะเนี่ยนะ
ฮะ บ่อันนับขึ้นไปจากดินบล็อกนะ
สองเกาะ
โอ้ยพี่น้องพยาดอนว่าถาทุ่มนะสองก่อน
โอ
จักอันนี้
้
งานหาที่ออกซิเจนนี่แหละ
โอ้ ทุ่มขึ้นอีก60 เซน
ทำหน้าทางเลยนะ
ซ้ำหนาท่า60 เซนได้ไหม
ไว้อยู่บ่พี่น้องเอา เสียเงินเสียโทมนาน <laughs> มันก็ดอแท้
อันนี้ให้เพิ่นมาซอยพอเนาะอยากให้มันแล้วไวๆเนาะ
ลูกหลานมาซอยนั่นแหละ เริ่มสีแดงแล้วครับนี่ก็สิเฮ็ดยากแล้วป่ะนี่มันห่อนไปแห้งมันคล้ายกว่า มันห่อนผ่านแห้งเฮ็ดบ่ได้แล้วตากแดด
กำลังเขาแบบนี้ ทางนี้นะขาวด้านนั้นเรียบร้อยอะมีแต่ขาวด้านนี้แล้วก็เท กำลัง
โตคือบ่อันนี้โตบ่เอาไปเอาเด้อมา
เขาแบบอยู่ แบบมันเป็นหลอกเป็นหลอกกับพี่น้องมันตรงไหมเฮากับตรงเบิง ไหมสั่น จับเล็กนะ จบเลยจบเลย
บ้านกับมือฝนเอา
เดือนเนื้อ
มือไฟ
เออ มันมีไฟพี่น้อง เรื่องของเรื่องนะสว่านเจาะบ่ได้ สว่านเจาะบ่ได้
มือมุนนะ
มือหมุนเอา มือหมุนเอา
คือว่าใช่ โอ้เรียนก่อนหนูเนาะ ว่าตรงไป
ก็เลยนอนข้างนอก
โอ้ผมต้องอาบน้ำแล้ววันนี้ห้อยวัน ว่านมันอาบ
มันหนาวพี่น้องฮักกะแดดแน่ฮักกะไข่แน่แถวเนื้อฝากเนื้อแห้งเป็นน้ำก้อนน้ำแข็ง ตีเตือน แห้งหนาวแห้งขนาดห้า12 11องศายังว่าหนาวแล้วเขาจะยังติดลบ1องศา
พี่น้อง นี่เป็นข้อสองหมอ เออลงสองเลย สองอะไร
เอาเขานะพี่น้องมันต้องเป็นแบบนี้นะ ทีละล็อกทีละล็อกเนาะก็สิได้ ทีละล็อกทีละล็อก
สูงกว่านี้
ทางนี้อ่ะกับซีคือกันเนาะ ซีก่อนคือกันแต่ว่าหนาดินมันต่ำเราต้องไปเทข้านขึ้นมาข้างสูงนะพี่น้องนะ ต้องปรับระดับให้เพียงอะ
ตัดนะ ตัดนะ นี่ค่ะจะเอาขึ้นแล้ว เอาเครื่องมันเป็นเครื่องขาว
พี่น้อง
จับเครื่องเนาะตั้งไว้ เครื่องแล้วก็
พี่น้องจ๋า ใกล้แล้วใกล้แล้ว85 ออกพี่น้องตอกไปเรื่อยๆ แบบว่าไฟบ่มีนะสว่านกับหมู่พุ่นเอา
มันบ่มีไฟมันยากคอยอันมันก็มันสิสาน มีไฟมันก็ข้าวเดียวละ
ด้านนี้ แล้วแล้วสตางค์นะนอนนะแม่ นอน ที่น้อยที่เป็นการพักเที่ยงกินข้าวเนาะ เด็ ด้านนี้ก็ดี เดี๋ยวเขาแบบมื้อนี้คือสีเขาแบบแล้วอยู่แล้วทางนี้ แต่ว่ามันเป็นล็อกเป็นล็อกนะพี่น้อง ใหม่แบบเฮามันก็ต้องได้ตัดเนาะเห็นว่าต่อต่อต่อกันไปมันสาน้ำแบบนี้แหละ มันสาน้ำแบบนี้แหละพี่น้อง ใหม่แบบเฮาก็มีบ่หลายเนี่ยเนาะ แต่ว่าก็คือสิบ่เกินใน มื้อหนึ่งสองมื้อนี่แหละ นี่ ประมาณ 85% นี่แหละพี่น้องจักหน่อยเนาะเทตอนแรกก็สิคือสิเท เข้าแบบ ก็ประมาณนี้ ไปดอนกำลังตอกไปเรื่อยเนาะพี่น้อง คอยเอาที่ละหน่อยเดี๋ยวมันบ่มีไฟสว่านกับพ้นเอา เป็นว่าสาทมดินกับทมขึ้นประมาณ หาซี่พกสิบเซนป้าจะสิมาจากรถเนาะพี่น้องเนาะ น้องว่า แบบ ให้มันตรงให้มันสูงเท่ากับหน้าทางคันบ่กลัวก็ได้เนาะเพราะว่าเวลานั้นดินมันก็ยุบลงอีกเวลานั้น ก็น้ำในทางมันจังบ่ไหลลงไปเนาะ พอ คือสิหมดหลายเติบอยู่ก็คูน ก็คำก็คูนเนี่ยพี่น้อง อยู่หนานี่พอดีเลย ป้าไว้เลย ประมาณนี้ อัปเดตให้พี่น้องรับชม แต่ละขั้นตอนเนาะ พี่น้องสิว่าโอ้ยน้องดิม แต่ละมือมีแต่คลิปหัวสิว่า <laughs> สาเขาแบบนี้บ่พี่น้องเพื่อสิได้
จ้านั่นเฮาเขาแบบเขา เทข้านนะ
เพื่อสิเทคานทั้งเทสองหลอบเทคานทั้งลุมแล้วก็คานทับอีกเนาะ เอาแบบอยู่ได้ดนนะพี่น้องบ่เอาแบบว่ากอข้าเดียวเลยมันบ่มาตรฐานเด้ ดิมเป็นคนแบบนี้เนาะถ้าเฮ็ดก็คือเฮ็ดบาทเดียวนะ ให้มันมาตรฐานเลยบ่อยากเฮ็ดมายิกมาย่อยนะพี่น้อง ดิมเป็นคนแบบนี้เนาะ ถ้าเฮ็ดก็คือเฮ็ดให้ลี ถ้าบ่เฮ็ดก็คือบ่เฮ็ดนะ บรรยากาศไข่แนมเห็นแดดแล้วน้อยนึง
สบายดีพี่น้อง เย็น
พี่น้องตอนนี้เนาะดิมก็มาแต่อันเอาเขาไปส่งพนิดอนเมนูปิ้งปลาดุกกับสมตำ
เมนูเป้งปลาโดกสมปลา
แล้วดิมสิไปกินตำตีนไก่ใช่ป่ะอันค่ายเครื่องแล้วจ้ะเนี่ยทุกคนอยากฝากส่องนะพี่น้องอ่ะฝากที่มันนะ
สบายดีช่องปะปันสแนลแมน บ่าวพวงบ่าวปานทอง
บ่พวงบ่ปานทอง
สายหลานะ
ไซลา
ขอไปกดติดตามไม่ดีนะ
<laughs>
ไปกดติดตามเลย บ่าวพวงบ่าวปันทอง
เอาไหมครับ
ได้ละ
อะไรแม่ติดพา
ซื้อไว้ได้
ซื้อว่า
บ่าวพวงบ่าวปันทองใส่ละ
ฝากเด้อพี่น้องเด้อ
คนติดตามเลยเด่นนะ
ฝากพี่น้องก็ติดตามแน่ ป้าไปกินตาม พี่น้อง สิมากิน
มากินตำตีนไก่
ตำ
นะครับ
กับ บัวพวงบัวปลาทองไซละ
ว่าเอาทีละคน
ไอ้ละ
นี่นะแม่
ลาตีนไก่เนาะมัน
ซื้อตั้งแต่ตอนถ้าเราไปส่งเขามันมามันอืดอะจัง
เด้
จะพันไหนสิพันไหน ในเรื่องมันสุด
ชิมก่อน
เจะพวงมองดูโทรศัพท์นะ
กลม
ผักสองบ่าวปันทองเด้อปันทองซ้ายหลานบ่าวพวงปันทองซ้ายหลา
เบิ่งใส่เบิ่งค่ะ ให้เบิ่งแม่เอาเบิ่งแม่ ซื้อสองที่เพิ่นนะ
เออซื้อสองที่เพิ่น
ชื่อมันเป็นหลาเลยพี่น้อง
เด้
อันนี้ซื้อสองนะพี่น้อง
เด้ซื้อสองเพิ่น
มีกำลังมีคนติดตาม
เด้
131นี่เนาะฝากไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพิ่นเด้อ
ฝากเด้อพี่น้องเอ้ย
ชวนไปยามกับหนู
กดไลค์กดแชร์ให้ปานทองครับบ่าวพวงแน่ มีแต่ผู้บ่าวโสดหมดทั้งสอง
เนี่ยพี่น้องเพิ่นพยายามกับดักน้ำนาน
เด้ เออ เด้
พิมพ์เข้าไปว่าบาวพวงบาวปันทองไซละ131คนเนาะโอ้
เออ
ได้หนูอยู่อ่ะ
ได้น้อยอยู่บ่พี่น้อง
เด้
เด้
เห็นอยู่อ่ะ มันเก๋
อ่า มันแก่ไปแล้วพี่น้องนะ
ใช่เห็นอยู่อ่ะ
เห็นอยู่บ่
มันเก๋
มันแก่
จ้ะ ฮะ ดิ <laughs> ใช่หนูน่ะ ใช่ เสนูน่ะว้าดหนูตัวบางใหญ่พี่น้องเนี่ย
อ่ะกดไลค์กดแชร์แน่
เดมาแน่
กดกระดิ่งก็ได้
แม่ให้หนูน่ะ
เอออุ้ยหนู เนี่ยพี่น้องหนูเห็นบ่หนูใหญ่น่ะ
ฝากติดตามคนนี้นะพี่น้องเด้อ กินมากิน
อ่ะกินได้ไหม
มาเด้อพี่น้องมากินมาเด้อพี่น้อง กินตำไตกินอู้แม่ ตำซุปเปอร์ ซุปเปอร์ใส่ยา นี่ตำตีนไก่ฮะ
มีแต่อัน
ได้อ่ะ
<laughs> มีแต่อันซ้ายหลาพี่น้องเนี่ยอันนี้ก็ซ้ายหลาอันนี้ก็ซ้ายหลา
ได้เบียดเลยอันนี้ละนู้
มีแต่อันซ้ายหลาเมื่อแถวนี้
แม่
ปานทองนะโอ้ย
แม่วันมาน้ำเดียวไม่บอกอาบน้ำนี่นะ ฮะ
กินไก่หวานนะ
พี่
กินไก่บอกอาบน้ำนี่นะ ใจอยู่ว่ะ
มาแน่ ปานทองนะพี่น้อง อันเพิ่นเศร้าหนาวแล้วบัดนี้นะผมเพิ่งเฮ็ดเพิ่ง
เออมันคือแม่มันคือสอบบาเดียวอะ
ตอนมันหนาว เศร้าบัดเดียวเพียมันแห้งสีเย็นลงเขาเว้านะ
ฮะ
ก็จะว่ามันแห้งสีเย็นลงอีก
น่ะ
เอามันเศร้าลม
มันเบิดเลย
จะใครนี่หนุ่มแกงเลย
ฮะ
เฮ้ยหิมะตก
โพนอยู่อันนั้นบ่
ไปแทงหมูทะเลน้ำแข็งยังกวงหนาวสับนี้ยังหนาว
เออ
ไปถาม
แหละ
เป็นน้ำหมอกเป็นอันน้ำก้อนหมดบ่แถวน่ะ
ลืมนะคะ ไว้
เดี๋ยวเขียนอีก
แสบอยู่ใบอ่อนตาม
เสียบอยู่เสียบซบว่าซบแสบ
แข้งนั่นอัน เขียนอันง่ายเอาก็คือสิได้นั่นน่ะ
ไม่หนาแกงกับปอ มือมาหากูเสียบมา
ตอนแรกนี่ ละเสียก่อน
ว่าสิแกงหน่อไม้บ่ได้แกงพี่น้อง เสีย
เราก็จะตามไม่ได้พี่น้อง
หน่อไม้มันดอง หน่อไม้ดองมันสม นี่ได้ บามันทอด ใช่ละ บาพวง
มีลาปีไก่
ไม่ได้พี่น้องเขาหุ้งกับมีนี่เรื่องกินเขาหุ้งบ่ ใช่
เดี๋ยว
กินกับหุ้งมันเด้อพี่น้องเด้อ
พวกแอป ติ๊กตอกกันมีคนติดตามแล้วอัน40คน แอปติ๊กตอกกันนะกลิ่นแอปติ๊กตอกเลย
อืม
มาเด้อพี่น้องเด้อแม่จะกินข้าวขาหุ้งบ่
เจ็บปลาดุกย่างเนาะ
คนติดตามกันไปยัง
มาดอก จักสิกินเนี่ยแต่ละมื้อ
ไปถาม
หามพัดย่างอยู่แล้วหาม
เออเอาพัดมากินด้วย
พัดหมูน่ะ
ใจอยู่ไหม
เอาไงวะ
เด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ เออพี่น้องดีกว่า
เฮ้ยเดี๋ยวดิ
เบิร์ดสบู่ทุกคน
เดี๋ยวติดตามไปวันนี้
เรียกปลาดุก
อยากก็ได้ก็แซ่บเด้อ
<laughs>
สงสารเถอะอันสองปานทอง
อืม
ต้องได้ค่ะ
มีเรื่องปิ่งปลาดุกปันทองจงไว้จะหัวบ่ให้แมน
อืม
มาพวงกับคนนอกแล้วล่ะ
ได้
อันนี้พัดหมู
กูกินแล้วมันขึ้น
<laughs> ป้าตีกัน กินกุ้งอะเด้อพี่น้องเด้อ
no no no
No no no
<laughs> มาเด้อมาเด้อ พี่น้อง
ฝากไว้ตามมันได้พี่น้อง
ก็อยากฝากซองแห้งด้วยพี่น้องคนบางคนนะ
เบิ่งแน่พี่น้องฝากติดตามเด้อเพิ่นว่า
อ่ารู้ป่ะ
เฟสเฟสเฟสสำหรับ
ฝากไว้ติดตามบ่าวพวงมาปานท่องใส่ละครับ
พี่น้องติดตามเพิ่นในเด้อเพิ่นฝากหาหล่อแล้วในคลิปนี้ สำหรับคลิปนี้ดิมกับฝากไว้สำหรับเด้อพี่น้องไป
ฝากเลย
ฝากติดตามเพิ่นแน่
อัปเดตหัวเนาะ กะได้ประมาณ 85% ละไก่เลยพี่น้องเอ้ย เทกะสิประมาณมื้อนึง2มื้อก็แล้วเนาะ มันสาสว่านกะบ่มีไฟพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้สำหรับเด้อพี่น้องถ้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เด้อพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะบ๊ายเด้อ